3 วิธีให้ลูกค้ามาเป็นลูกค้าประจำวิธีแรกนะครับ เราจะต้องตอบกลับข้อความลูกค้าอย่างรวดเร็ว เพราะการตอบกลับข้อความลูกค้าอย่างรวดเร็วนะครับ ลูกค้าจะรู้สึกว่าได้รับการบริการที่รวดเร็ว เพราะบางอย่างนะครับ เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อสินค้าของเราอย่างรวดเร็ว ถ้าหากว่าเราตอบกลับข้อความลูกค้าช้าเนี่ย ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจไปซื้อที่ร้านค้าอื่นก็ได้นะครับ 2. ให้การบริการด้วยความเต็มใจและเอาใจใส่นะครับ เวลาที่เราได้ออเดอร์จากลูกค้านะครับ หลังจากที่เราจัดการส่งออเดอร์อย่างรวดเร็ว ให้เรานะครับส่งจดหมายไปถามลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าได้รับสินค้าแล้วหรือยัง เพราะการจัดส่งสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์นะครับถ้าหากว่าเราติดต่อลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจและก็รอสินค้าเราได้ แต่ถ้าหากเราไม่ติดต่อลูกค้าเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจ และขอ cancel สินค้ากลางทางก็ได้ 3 นะครับ เราจะต้องคอยแก้ปัญหาให้ลูกค้าอย่างเต็มใจและรวดเร็วนะครับ การแก้ปัญหาให้ลูกค้าอาจจะเกิดขึ้นหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆ ที่เราเจอกันบ่อยก็คือ สินค้าส่งไปถึงบ้านลูกค้าแล้วเกิดการชำรุดเสียหาย แบบนี้นะครับ เราจะต้องรีบแก้ปัญหาให้ลูกค้าโดยการส่งชิ้นใหม่ไปให้ลูกค้าหรือเรานะครับอาจจะทำการคืนเงินให้ลูกค้าอย่างรวดเร็วจะดีที่สุดนะครับ